ในขณะที่โลกกำลังหมุนไปข้างหน้าด้วยความเร็วของเทคโนโลยีนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชาเนี่ยก็กำลังจะก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยค่ะ แบบที่ต้องจับตามองกันเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแผนยุทธศาสตร์ที่เอ่อเรียกว่าทะเยอทะยานมาก ๆ ของกัมพูชา ที่ประกาศเป้าหมายชัดเจนเลยว่า จะเปิดให้บริการ ห้าจี ทั่วประเทศให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ
ซึ่งการปักธงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยไม่ใช่แค่การประกาศลอยๆ นะครับ แต่มันมาพร้อมกับการลงนามในบันทึกความเข้าใจ หรือ MOU กับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีรายใหญ่ไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ คือมีแผนปฏิบัติการแล้ว
ใช่ครับ มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากว่า นี่ไม่ใช่แค่แผนบนกระดาษที่คุยกันในห้องประชุมอีกต่อไป แต่มันคือแผนปฏิบัติการที่กำลังเดินเครื่องเต็มที่แล้วครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากบทวิเคราะห์ที่ชื่อว่ากัมพูชาก้าวสู่ ห้าจี และเศรษฐกิจดิจิทัลปี สองพันยี่สิบหก ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการมองให้ลึกไปกว่าแค่เรื่องความเร็วอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
เพราะสิ่งที่กัมพูชากำลังทำมันคือการวางพิมพ์เขียวใหม่ให้กับอนาคตของทั้งประเทศเลย เราจะมาสำรวจกันค่ะว่า เป้าหมายนี้มันมีนัยสำคัญยังไง ทั้งต่อตัวกัมพูชาเอง แล้วก็ต่อภาพรวมของภูมิภาคอาเซียนด้วย เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันดีกว่า จุดแรกที่ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจมากในบทวิเคราะห์นี้นะคะ คือการเลือกใช้คำของกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมของกัมพูชา เขาไม่ได้นิยามว่า ห้าจี เป็นแค่เทคโนโลยีใหม่ แต่เขาใช้คำว่ารากฐานหลักหรือ main foundation
ครับ
คำนี้ฟังดูธรรมดานะคะ แต่แฝงความหมายไว้เยอะเลย
สิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้คือ การเลือกใช้คำว่ารากฐานหลักนี่แหละครับ มันสะท้อนวิสัยทัศน์ของรัฐบาลกัมพูชาได้ชัดเจนมาก ว่าเขามอง ห้าจี เป็นโครงสร้างพื้นฐานของชาติในยุคดิจิทัลเลย
อ๋อ
ไม่ต่างอะไรกับถนน ไฟฟ้า หรือระบบประปาในยุคอุตสาหกรรมเลยครับ แต่นี่คือโครงสร้างพื้นฐานสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถูกใช้เป็นฐานในการต่อยอดการพัฒนาในมิติอื่น ๆ ทั้งหมด
เหมือนกับการวางเสาเข็มของตึกระฟ้าเลยนะคะ ถ้าเสาเข็มไม่แข็งแรงพอ ไม่ว่าจะออกแบบตึกไว้สวยหรูแค่ไหน ก็สร้างต่อขึ้นไปไม่ได้
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากครับ และเสาเข็มเนี่ยไม่ได้มีแค่เหล็กกับปูนนะ แต่ยังมีส่วนประกอบที่มองไม่เห็น ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันอย่างเรื่องกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคล หรือ Data Privacy
ค่ะ
และความปลอดภัยทางไซเบอร์ หรือ Cyber Security เป็นส่วนประกอบสำคัญด้วย ถ้าส่วนนี้ไม่แข็งแรงพอ ตึกดิจิทัลที่สร้างขึ้นมาก็อาจจะล่มได้ง่าย ๆ เหมือนกัน ซึ่งจากข้อมูลที่เรามี รัฐบาลกัมพูชาระบุชัดเจนเลยว่า วางเสาหลักสี่ต้นขึ้นบนรากฐาน ไฟว์ จี นี้
แล้วเสาสี่ต้นที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ
เสาต้นแรกคือเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ครับ
Smart City
ใช่ครับ คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการเมืองให้มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและก็น่าอยู่ขึ้น ต้นที่ สอง คือเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ Digital Economy อันนี้ค่อนข้างตรงตัว คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นหลัก
ฟังดูเป็นสองเสาหลักที่หลาย ๆ ประเทศก็กำลังมุ่งไปเหมือนกันนะคะ แล้วอีกสองเสาที่เหลือล่ะคะ
เสาต้นที่ สาม คือบริการสาธารณะยุคใหม่ของภาครัฐ คือการยกเครื่องบริการของรัฐให้ประชาชนเข้าถึงง่าย รวดเร็ว โปร่งใส ลดขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนลงไป และเสาสุดท้ายต้นที่ สี่ คือการยกระดับความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมในประเทศ ให้ทัดเทียมนานาชาติได้ ที่น่าสนใจคือลำดับความสำคัญของเสาทั้ง สี่ ต้นนี้ครับ
อ๋อ มันมีนัยยะซ่อนอยู่ด้วยเหรอคะ
อาจจะบอกเป็นนัยได้ครับ การเอา Smart City ขึ้นมาก่อน Digital Economy เนี่ย อาจจะบอกใบ้ว่ารัฐบาลกัมพูชามองว่าการแก้ปัญหาเมืองใหญ่ที่เป็นรูปธรรมและใกล้ตัวประชาชน
อืม
อย่างเช่น การจราจร ความปลอดภัย หรือการจัดการขยะ จะเป็นประตูที่ทำให้ประชาชนยอมรับและเห็นประโยชน์ของเทคโนโลยีใหม่ ๆ ได้ง่ายที่สุด
อ๋อ เข้าใจเลย
ก่อนที่จะขยายผลไปสู่เรื่องเศรษฐกิจที่ซับซ้อนกว่า มันอาจจะเป็นกลยุทธ์แบบ win hearts and minds first ทำให้คนรู้สึกว่าเทคโนโลยีนี้มันดีกับชีวิตเขาจริง
คือเริ่มจากสิ่งที่จับต้องได้และใกล้ตัวคนที่สุดก่อน ไม่ใช่เริ่มจากนโยบายภาพใหญ่ที่คนทั่วไปอาจจะยังไม่เห็นภาพตาม
ๆ ใช่เลยครับ
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่บทวิเคราะห์ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เพราะมันไม่ใช่แค่แนวคิดนามธรรม แต่เขาให้ตัวอย่างมาเลยว่าจะเอา ห้าจี ไปใช้อย่างไรบ้าง
ใช่ครับ การมีตัวอย่างที่จับต้องได้นี่สำคัญมาก มันทำให้เราเห็นภาพอนาคตที่กัมพูชากำลังวาดไว้ชัดขึ้นเยอะเลย
อย่างแรกที่บทวิเคราะห์พูดถึงคือ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที ที่จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆ รอบตัวเรา ตั้งแต่หลอดไฟในบ้านไปจนถึงเซ็นเซอร์ในไร่นา สามารถเชื่อมต่อและคุยกันเองได้ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ครับ
ลองนึกภาพเมืองที่ถังขยะส่งสัญญาณบอกรถเก็บขยะได้เอง เมื่อมันเต็ม หรือระบบจัดการจราจรที่ปรับเปลี่ยนสัญญาณไฟได้แบบเรียลไทม์ตามสภาพรถบนถนนจริง ๆ
ซึ่งนั่นก็นำไปสู่ตัวอย่างถัดไปที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลย คือรถไฟฟ้าอัจฉริยะ และระบบกล้องวงจรปิดในเมืองอัจฉริยะ
ค่ะ
เทคโนโลยี ห้าจี มีจุดเด่นสำคัญมากคือ ความหน่วงที่ต่ำมาก หรือ low latency ทำให้การสื่อสารระหว่างรถยนต์ด้วยกันเอง หรือระหว่างรถกับโครงสร้างพื้นฐานมันแทบจะทันทีทันใด
อ๋อ
นี่คือหัวใจของรถยนต์ไร้คนขับในอนาคตเลยนะครับ และยังช่วยยกระดับความปลอดภัยในเมือง ผ่านระบบกล้องวงจรปิด ที่สามารถวิเคราะห์ภาพ และแจ้งเตือนเหตุผิดปกติได้ทันที
ไม่ใช่แค่บันทึกภาพไว้ดูย้อนหลังเหมือนเมื่อก่อน
ถูกต้องครับ
แต่มีอีกเรื่องที่คิดว่ามันกระทบกับชีวิตคนธรรมดามากๆเลย คือเรื่องสุขภาพกับการศึกษา บทวิเคราะห์บอกว่า ห้าจี จะเข้ามาเปลี่ยน สอง เรื่องนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และอาจจะเป็นเรื่องที่สร้างผลกระทบได้มากที่สุดด้วยซ้ำ โดยเฉพาะเรื่องการแพทย์ทางไกล หรือ telemedicine
อืม
ลองนึกภาพคุณปู่คุณย่าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ อย่างเสียมราฐหรือพระตะบอง ไม่ต้องลำบากเดินทางหลายชั่วโมง เพื่อมาหาหมอเฉพาะทางที่พนมเปญอีกต่อไป แค่ไปที่สถานีอนามัยใกล้บ้าน ก็สามารถปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผ่านวิดีโอคอลความละเอียดสูง ที่คมชัดเหมือนนั่งคุยกันตรงหน้าได้เลย
แล้วอย่างการผ่าตัดทางไกลที่เคยได้ยินในหนังนี่ มันจะเป็นไปได้จริงเหรอคะ
เป็นไปได้แน่นอนครับ เพราะการผ่าตัดทางไกลที่แพทย์ควบคุมแขนกลหุ่นยนต์เนี่ย มันพลาดไม่ได้แม้แต่มิลลิวินาทีเดียว
จริงด้วยค่ะ
การส่งสัญญาณต้องเสถียรและตอบสนองทันที ซึ่ง สี่จี ทำไม่ได้ แต่ ห้าจี ที่มีความหน่วงต่ำมาก ๆ ทำให้มันเป็นไปได้จริง ส่วนด้านการศึกษาก็เช่นกัน เด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลจะสามารถเข้าถึงห้องเรียนเสมือนจริงหรือ virtual classroom ที่มีคุณภาพสูง มีสื่อการสอนแบบ interactive ได้เท่าเทียมกับเด็กในเมืองหลวง
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว มันคือการพยายามลดความเหลื่อมล้ำครั้งใหญ่ของประเทศ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพใหญ่ จะเห็นว่านี่คือกลไกที่รัฐบาลคาดหวังว่าจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมและทั่วถึง
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ในพนมเปญแต่ครอบคลุมไปทั้งประเทศตามเป้าหมายที่วางไว้ และแน่นอนว่ามันส่งผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจด้วย การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่แข็งแกร่งขนาดนี้ มันก็เหมือนการปูพรมแดงเชิญชวนการลงทุนจากต่างประเทศเลย
หมายความว่าบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ก็จะสนใจเข้าไปลงทุนมากขึ้น
แน่นอนครับ บริษัทเทคชั้นนำทั่วโลกย่อมมองเห็นโอกาสในการเข้ามาสร้างนวัตกรรม และบริการใหม่ๆ ในระบบนิเวศดิจิทัลที่กัมพูชากำลังสร้างขึ้น ซึ่งจะนำมาซึ่งการจ้างงานคนรุ่นใหม่ การถ่ายทอดองค์ความรู้ และการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว มันคือการเปลี่ยนจากประเทศที่เคยเน้นการใช้แรงงานราคาถูก ไปสู่การเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมครับ
ฟังดูเป็นแผนที่ยิ่งใหญ่และเดิมพันสูงมากเลยนะคะ แต่ทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศใช่ไหมคะ กัมพูชาก็มีประเทศเพื่อนบ้านอย่างเรา มีเวียดนาม มีมาเลเซีย ซึ่งทุกคนก็กำลังวิ่งแข่งกันในสนามนี้เหมือนกัน
ครับ
บทวิเคราะห์มองเรื่องพลวัตในภูมิภาคนี้ว่ายังไงบ้างคะ การประกาศเป้าปี สองพันยี่สิบหก แบบนี้ มันเหมือนการประกาศท้าชิงตำแหน่งฮับดิจิทัลของภูมิภาคหรือเปล่า
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ ในบทวิเคราะห์มองว่ามันเป็นได้ทั้งการสร้างความสามารถในการแข่งขัน และในขณะเดียวกันก็เป็นการประกาศตัวตนใหม่ด้วย ในมุมแรกต้องยอมรับว่าหลายประเทศในอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม หรือไทยเอง ก็กำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางนี้อย่างเต็มที่
ค่ะ ทุกคนก็ทำกันหมด
ใช่ครับ การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กลายเป็นวาระแห่งชาติของแทบทุกประเทศไปแล้ว ถ้าไม่ทำก็ตกขบวนแน่นอน มันคือความจำเป็นเพื่อความอยู่รอดในเศรษฐกิจโลกยุคใหม่
แต่การปักธงปี สองพันยี่สิบหก ที่ชัดเจนขนาดนี้ มันน่าจะมีอะไรมากกว่าแค่การทำตามคนอื่นนะคะ
ถูกต้องครับ และนั่นคือมุมที่ สอง คือการประกาศตัวตนใหม่ การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังออกไปสู่ประชาคมโลกว่า กัมพูชาพร้อมแล้ว และเอาจริง
อืม
เขาไม่ได้อยากเป็นแค่ผู้ตามอีกต่อไป แต่อยากจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเศรษฐกิจดิจิทัลของภูมิภาค เป็นการบอกว่าเรามีแผน มีวิสัยทัศน์ และกำลังลงมือทำอย่างจริงจัง ซึ่งการกระทำแบบนี้มันสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและพันธมิตรต่างชาติได้เป็นอย่างดี
มีคำถามที่สงสัยนิดหน่อยค่ะ คือการประกาศเป้าหมายที่ดูทะเยอทะยานขนาดนี้ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ดีก็จริง แต่อีกมุมหนึ่งมันสร้างแรงกดดันมหาศาลกับตัวเองหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดทำไม่ได้ตามเป้าปี สองพันยี่สิบหก ขึ้นมา มันจะกลายเป็นผลเสียด้านความน่าเชื่อถือไปเลยไหม
เป็นไปได้ครับ ความเสี่ยงนั้นมีอยู่จริง แต่ในอีกมุมหนึ่งแรงกดดันที่ชัดเจนแบบนี้ก็อาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ดีที่สุดก็ได้
อ๋อ มองแบบนั้นก็ได้
ครับ มันทำให้ทุกภาคส่วนในประเทศ ตั้งแต่ภาครัฐ เอกชน ไปจนถึงสถาบันการศึกษา ต้องหันหน้าไปในทิศทางเดียวกัน และเร่งสปีดตัวเองให้ทันกับเป้าหมายที่วางไว้ มันบังคับให้เกิดการปฏิรูปกฎระเบียบที่ล้าสมัย บังคับให้เกิดการพัฒนาทักษะแรงงานอย่างเร่งด่วน บางครั้งการตั้งเป้าที่สูงแบบนี้ก็จำเป็น เพื่อที่จะดึงศักยภาพของทุกคนออกมาให้ได้มากที่สุด
แล้วการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของกัมพูชา มันจะส่งผลกระทบต่อสมดุลในภูมิภาค หรือกระทบกับไทยโดยตรงยังไงบ้างคะ โอกาสการลงทุนที่เคยจะมาบ้านเราอาจจะถูกแบ่งไปที่นั่นไหม
กระทบแน่นอนครับ ในระยะสั้นและระยะกลาง เราอาจจะเห็นการแข่งขันเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ ที่ดุเดือดขึ้น
อืม
โดยเฉพาะการลงทุนที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล อุตสาหกรรมไฮเทค และศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center เมื่อกัมพูชามีโครงสร้างพื้นฐาน ห้าจี ที่แข็งแกร่งและครอบคลุม บวกกับนโยบายส่งเสริมจากภาครัฐ มันก็กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนต่างชาติ นอกเหนือจากไทยหรือเวียดนาม
ไม่ใช่แค่เรื่องเงินลงทุนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่เงินครับ แต่ยังรวมถึงการแข่งขันเพื่อดึงดูดบุคลากรที่มีทักษะสูงหรือ Talent ด้วย
อ๋อ เรื่องคนด้วย
ครับ เมื่อมีบริษัทเทคโนโลยีเข้าไปตั้ง ก็ต้องมีโปรแกรมเมอร์ วิศวกร นักวิเคราะห์ข้อมูลเข้าไปทำงาน มันอาจจะเกิดสมองไหลจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าไปในกัมพูชา หรืออย่างน้อยก็ทำให้การแย่งชิงคนเก่งๆ ในภูมิภาคนี้เข้มข้นขึ้น ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว มันจะบีบให้ทุกประเทศในภูมิภาคต้องเร่งพัฒนาตัวเองให้เร็วขึ้นไปอีก
ค่ะ
มันไม่ใช่เกมที่ใครคนใดคนหนึ่งจะชนะทั้งหมด แต่เป็นเกมที่ทุกคนต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาพร้อมๆกัน
ฟังดูแล้วเหมือนการขยับตัวของกัมพูชาครั้งนี้ เป็นเหมือนการโยนหินก้อนใหญ่ลงไปในสระน้ำของอาเซียนเลยนะคะ สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งภูมิภาค
ใช่เลยครับ เป็นการบอกว่าสนามแข่งขันได้เปลี่ยนไปแล้ว และมีผู้เล่นหน้าใหม่ที่จริงจังมากเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งราย
น่าติดตามมากค่ะ โดยสรุปแล้วจากการที่เราเจาะลึกบทวิเคราะห์ชิ้นนี้กัน จะเห็นได้ชัดเลยว่าแผน ห้าจี ปี สองพันยี่สิบหก ของกัมพูชา ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตบนมือถือให้เร็วขึ้น
ครับ เพื่อดูวิดีโอไม่กระตุกเท่านั้น
ไม่ใช่เลยค่ะ มันไกลกว่านั้นคนละเรื่องเลย
แต่มันคือยุทธศาสตร์ชาติในการพลิกโฉมประเทศ คือการวางรากฐานใหม่ทั้งหมดสำหรับอนาคต ตั้งแต่การสร้างเศรษฐกิจดิจิทัล การพัฒนาเมืองอัจฉริยะที่น่าอยู่และปลอดภัย ไปจนถึงการประกาศตัวตนใหม่ และสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศในเวทีอาเซียนและเวทีโลก
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลได้ฉายภาพวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของกัมพูชาให้เราเห็นแล้ว ทั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้เพื่อไปให้ถึงจุดนั้น แต่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อ และอาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่อยู่นอกเหนือบทวิเคราะห์นี้ก็คือ
คืออะไรคะ แล้ววิสัยทัศน์ก็ชัดเจน แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่เรื่องเทคนิคเลยครับ แต่เป็นเรื่องของคน
คน
กัมพูชาจะสร้างคนให้มีความรู้ความสามารถ วิ่งให้ทันความเร็วของ ห้าจี ที่ตัวเองกำลังจะสร้างขึ้นได้อย่างไร การพัฒนาทักษะดิจิทัลของประชากร การปฏิรูปการศึกษาให้สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ นี่อาจจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายกว่าการตั้งเสาสัญญาณเสียอีก และจะเป็นตัวตัดสินจริง ๆ ว่า พิมพ์เขียวที่สวยงามนี้ จะกลายเป็นบ้านที่ทุกคนอยู่ได้อย่างมีความสุข และได้รับประโยชน์อย่างเท่าเทียมกันจริงหรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปครับ